สวัสดีครับ ผมซินแสหลี่หมงนะครับ วันนี้ก็เป็นวันจันทร์นะครับ เป็นช่วงต้นสัปดาห์วันที่ 30 สิงหาคมนะครับ 2564 นะครับ ผมก็ วันนี้ก็จะมาพยากรณ์ช่วง ในสัปดาห์นี้นะครับ แล้วก็จะเน้นหนักไปเกี่ยวกับเรื่องของ โชคลาภเป็นหลักนะครับ เพราะว่านี่ก็เป็นช่วงของปลายเดือนสิงหานะครับ ก็จะพยากรณ์ว่า ราศีกลุ่มไหนมีเกณฑ์นะครับ ถูกโชคลาภหรือรางวัลใหญ่เกี่ยวกับสลาก รางวัลลอตเตอรี่นะครับ ของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ผมก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด3กลุ่มนะครับ ใน1กลุ่มจะมี3กลุ่มจะแบ่งเป็นทั้งหมด3กลุ่มนะครับ ใน1กลุ่มจะมี4ราศีนะครับ ก็จะแบ่งจาก มีโอกาสถูกน้อย นะครับ ถูกระดับกลาง แล้วก็มีโอกาสถูกมากนะครับ มีเกณฑ์นะครับ ต้องใช้คำว่ามีเกณฑ์นะฮะ ก็ วันนี้เดี๋ยวจะพยากรณ์นะครับ แต่ก่อนอื่นก่อนใดก็ขอขอบคุณนะครับ ที่หลายๆท่านเข้ามาติดตามผลงานผมมาโดยตลอดนะครับ ก็ขอขอบคุณณตรงนี้นะครับ วันนี้ก็จะแบ่งเป็นทั้งหมด3กลุ่มนะครับ กลุ่มหนึ่งจะมี4ราศีนะครับ ก็ถ้าเป็นกำลังใจให้ได้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ไปตามกลุ่มต่างๆนะครับ ตอนนี้ภาวะเรื่องของโรคระบาดโควิดก็ทรงๆนะครับ ก็ค่อยๆลดลงนะครับ แต่ว่าก็ยังมีจำนวน ผู้ที่ติดเชื้อโควิดเนี่ยก็คือโรคระบาดนะครับ ค่อนข้างยังคงจะ มีจำนวนที่ยังมากอยู่นะครับแต่ก็ขอเป็นกำลังใจให้ของกับทุกๆท่าน ให้ ไม่เจอเรื่องของโรคระบาดนั่นเองนะครับก็ขอให้ทุกท่าน ไปไหนมาไหนก็มีแมสปิดปากแล้วก็พยายามล้างมือบ่อยๆแล้วก็ทิ้งระยะห่าง กันนิดนึงนะครับอย่างน้อยๆสักเมตรครึ่งนะครับถ้าเป็นไปได้ก็หาสถานที่ที่จำนวนคนไม่มากเกินไปนะครับเพราะสุขภาพเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดในณเวลานี้นะครับ ผมนะครับคนไหนต้องการดูดวงกับผมก็ ติดต่อเข้ามาได้ที่ผมทิ้งเบอร์เอาไว้นะครับแล้วก็ผมเนี่ยก็รับดูดวงหลายศาสตร์นะครับทั้งวันเดือนปีเกิดลายมือโงเห้งไพ่ยิปซีแล้วก็จิตใบไม้นะครับแล้วการจัดฮวงจุ้ยเสริมดวงชะตาทั้งที่อยู่แล้วก็ที่ทำงานด้วยนะครับถ้าเกิดคนไหนมีสถานที่ทั้งทำงานแล้วก็ที่พักอาศัยก็จัดฮวงจุ้ยได้นะครับแล้วรวมไปถึงการจับพุทธคุณพระเครื่องบางคนเนี่ยต้องการอยากจะรู้ว่าพุทธคุณอันนี้มีพุทธคุณด้านของอะไรเช่น เกี่ยวกับคงกระพันชาตรี เกี่ยวกับเรื่องความแคล้วคลาดเกี่ยวกับเมตตามหานิยมหรือเรื่องคงกระพันต่างๆแล้วก็รวมไปถึง เกี่ยวกับพุทธคุณที่เกี่ยวกับเรื่องการเสริมเสน่หาก็ได้นะครับตรงนี้ก็ลองส่งมาดูนะครับแต่ตรงนี้อาจจะต้องมีเรื่องของปัจจัยเรื่องของค่าครูบ้างนะครับตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับบางคนอยากจะนำมาบูชามาแขวนอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าพุทธคุณตรงนี้มีด้านของอะไรนะครับหรือเสื่อมไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ผมก็รับ ตรวจพลังงานพุทธคุณพระเครื่องด้วยเช่นกันนะครับตรงนี้แต่ตรงนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับของความเชื่อนะฮะตรงนี้เป็นเรื่องของความสามารถส่วนบุคคลด้วยนะฮะตรงนี้เป็นเรื่องของพลังงานนะครับในเรื่องของจิตนะครับถ้าคนไหนฝึกจิตก็อาจจะพอสัมผัสได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเรื่องของความเชื่อ ส่วนบุคคลนะครับเดี๋ยวผมกำลังจะเริ่มพยากรณ์นะครับ คนไหนเห็นแล้วก็ช่วย พิมพ์ทักทายนิดนึงนะครับ ก็เดี๋ยวพยายามจะเน้นเนื้อหาให้มากขึ้นแต่ว่าผมมีเวลาจำกัดนะครับเพราะว่าที่ผมมาไลฟ์ให้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นตัวเสริมให้นะครับจริงๆแล้วเพราะว่าการพยากรณ์ไลฟ์สดเนี่ยบางครั้งเนี่ย อาจจะมีช่วงของจังหวะคนมาทักจะดูดวงกับผมเนี่ยบางทีเราก็ต้องกระชับ เวลาในการไลฟ์ด้วยเพราะว่าผมก็จะมีเพราะผมอยู่ในวงการตรงนี้มาเกือบ10 ปีแล้วก็จะมีลูกค้าประจำอยู่นะครับก็เดี๋ยวจะเน้นหนักให้แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเรื่องของภาพรวมตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนเป็นภาพรวมนะครับคนไหนอยากจะดูเนื้อเน้นๆก็ติดต่อผมมาโดยตรงเลยดีกว่านะครับเพราะว่าเราจะได้ให้คำชี้แนะได้อย่างถูกต้องแล้วก็แม่นยำที่สุดนะครับตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะครับคนไหนต้องการอยากจะดูดวงแบบชัดเจนนะครับแล้วก็หาวิธีเสริมดวงอย่างจริงจังเนี่ยตรงนี้ก็แอดไลน์มาหาผมจะดีกว่านะครับเพราะตรงนี้จะเป็นเรื่องของค่าครูแต่ตรงนี้จะเป็นเรื่องของภาพรวมนะครับแล้ววันนี้จะเน้นหนักไปเรื่องของโชคลาภนะครับไม่ได้เจาะจงรายละเอียดและลง detail อะไรมากมายเกินไปนะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะครับผม คนไหนเกิดราศีอะไรก็พิมพ์เข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพยากรณ์แล้วนะครับผมจะพยากรณ์แล้วขอขอบคุณนะครับที่คนไหนพิมพ์เข้ามาคนไหนที่กดแชร์ก็ขอขอบคุณนะตรงนี้และขอ ให้พรนะครับกับคนที่กดไลค์กดแชร์ให้ขอขอบคุณณตรงนี้เลยนะครับ จะพยากรณ์กลุ่มแรกก่อนนะครับจะพยากรณ์กลุ่มแรกก่อนนะฮะกลุ่มแรกเนี่ยจะมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์น้อยหน่อยนะครับต้องใช้คำนี้นะครับต้องใช้คำนี้ นะฮะถูกอยู่ประมาณ 30-40% นะครับกลุ่มนี้เนี่ย นะครับก็จะมีราศี กรกฎราศีตุล ราศีมังกร และราศีเมษนะครับก็คือมีราศีเมษกรกฎราศีตุลและราศีมังกรนะครับในกลุ่มนี้นะครับจะมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์ไม่ได้เยอะมากนะครับต้องใช้ว่าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะฮะแล้ว ถ้าเกิดอยากจะถูกหวยรวยเบอร์ในกลุ่มนี้นะครับ ให้ ซื้อเลขที่ผ่านมาแล้วที่คุณผิดหวังนั่นแหละซื้อ ชุดเดิมและจะมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์ได้นะครับก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาลในครั้งนี้และวิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้ให้มีโชคลาภให้พยายามให้ ทานสัตว์นะครับเช่นสุนัขหมาแมวนกอาหารปลาอย่างเงี้ยจะเป็นผลดีนะครับแต่ตอนนี้ปัญหาในกลุ่มนี้จะมีปัญหาเรื่องหนี้สินลุมเล้าจะมีปัญหาที่ค่อนข้างมากนะครับ ปัญหาที่ค่อนข้างมากนะฮะ คือในกลุ่มนี้จะมีปัญหาในเรื่องของหนี้สินลุมเล้านะครับตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะปัญหาจะแก้ได้ก็ต้องใช้เวลาสักอาทิตย์2อาทิตย์ถึงจะค่อนข้างจะ ค่อยๆดีนะครับจะค่อยๆคลี่คลายในทางที่ดีในกลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดนะครับใน 4ในราศีทั้งหมด4ราศีเนี่ยในกลุ่มแรกนะครับแล้วจะมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์สลากกินแบ่งรัฐบาลมากที่สุดก็คือราศีตุลนั่นเองจะมีอยู่ประมาณ 40% นะครับ ตรงนี้ ต้องพยายามให้ทานบ่อยๆและจะเป็นการเสริมดวงที่ดีนะครับอุปสรรคที่มีอยู่อาจจะลำบากหน่อยแต่จะผ่านพ้นในทางที่ดีขึ้นนะครับในทางที่ดีขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่หนี้สินแต่ละคนด้วยนะครับบางคนเป็นหนี้ไม่มากแต่เป็นจิปาถะเรื่องของรายจ่าย อันนี้อาจจะใช้เวลาไม่มาก นะไม่นานมากก็จะคลี่คลายในทางที่ดีเพราะหนี้สินไม่ได้ก้อนโตแต่ถ้ามีสินก้อนโตในกลุ่มนี้ก็ยังคงเหนื่อยอยู่นั่นเองนะครับอย่างที่บอกไปราศีตุลจะโดดเด่นกว่าเขาเพื่อนนะครับผมผ่านกลุ่มแรกไปนะครับคนไหนตามไม่ทันจริงก็ฟังย้อนหลังแต่คนไหนต้องการเจาะลึกอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดเบอร์แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับเพราะตรงนี้เป็นเรื่องของภาพรวมนะครับ ต้องย้ำไว้ก่อนนะฮะ ต่อมานะครับต่อมากลุ่มที่2แล้วนะครับกลุ่มที่2แล้วจะแบ่งเป็นทั้งหมด3กลุ่มใน1กลุ่มจะมี4ราศีกลุ่มนี้นะครับจะถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลมีถิตมีสุดสิทธิ์นะครับลุ้นนะครับระดับกลางๆก็อยู่ราวๆ 50% นะครับ 50% มีราศีพฤษภราศีกันราศีธนูและราศีมีนนะครับ พฤษภราศีกันราศีธนูและราศีมีนนั่นเองนะครับ ในกลุ่มนี้เนี่ยจะมีโอกาสถูกระดับกลางๆมีอยู่ราวๆ 50% นะครับ กลุ่มนี้จะมีโอกาสถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลกับบริวารกับเด็กเล็กกับลูกน้องหรือลูกค้า รายย่อยๆนะครับรายย่อยๆจะมีโอกาสนะครับจะมีโอกาสนะฮะ จะมีโอกาสอยู่นะครับแล้วจะมีโอกาสถูกกับ เด็กหรือถ้าจะซื้อ ลอตเตอรี่และ ถูกรางวัลมีเกณฑ์นะครับให้ซื้อกับ เด็กหรือแม่ที่เขาเพิ่งมีเด็กเล็กนะครับหรือแม่ค้าที่มีเด็กเล็กอยู่ที่อายุไม่เกิน5ขวบแล้วคุณจะมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์หรือข้างบ้านคุณเพิ่งคลอดลูกได้ไม่นาน คุณก็จะมีสิทธิ์หรือสัตว์เลี้ยงของคุณก็ได้ที่เพิ่งคลอดสัตว์ออกมานะครับเพิ่งมี มีเพิ่งตั้งเขาเรียกว่าสัตว์เล็กกันนะครับสัตว์หรือบริวารแต่ถ้าชัดเจนที่สุดก็คือบริวารของคุณนะครับหรือลูกคุณก็ได้จะนำโชคนำชัยมาให้คุณนั่นเองนะครับในกลุ่มนี้โดดเด่นที่สุดก็คือราศีมีนนะครับจะมีโอกาสมากที่สุดนะครับปัญหาในกลุ่มนี้นะครับปัญหาในกลุ่มนี้ก็คือต้องระวังเรื่องของการไว้ใจกับคนรอบข้างในที่ทำงานคุณอาจจะโดนเอารัดเอาเปรียบนะครับก็ เราอย่าเพิ่งไป ร้อนรนเกินไปนะครับถ้าเกิดเขาเอารัดเอาเปรียบก็ปล่อยเขาไปก่อนเดี๋ยวเขาจะ ปรับตัวเองและเราแต่ถ้าเกิดเลยไป1อาทิตย์ยังไม่ปรับตัวเราก็ต้องคุยกันเจรจากันนะครับทุกอย่างเดี๋ยวจะดีขึ้นนะครับและอีกเรื่องนึงในกลุ่มนี้ต้องระวังเรื่องของหายด้วยนะครับเราต้องรอบคอบนะครับในกลุ่มนี้ต้องรอบคอบหน่อยและจะออกมาดีในกลุ่มนี้นะครับโดดเด่นที่สุดในกลุ่มที่2เนี่ยก็คือราศีมีนนั่นเองนะครับ ผมผ่านไปแล้ว2กลุ่มนะครับ คนไหนต้องการเจาะลึกรายละเอียดตรงนี้คุณต้อง add เบอร์ add ไลน์เข้ามานะครับเพราะว่าตรงนี้มันเป็นภาพรวมไม่สามารถ ลง detail อะไรได้เยอะไปกว่านี้นะครับเพราะว่า ผมก็มีหน้าที่ที่จะต้องพยากรณ์ลูกค้าหลายๆท่านที่จะ จองคิวผมเข้ามานะฮะตรงนี้ต้องบอกไว้ก่อนนะฮะ เอาละกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับกลุ่มสุดท้ายแล้วนะครับ กลุ่มสุดท้ายเนี่ยนะฮะ จะมีโอกาสถูกหวยรวยเบอร์หรือสลากกินแบ่งรัฐบาลมากที่สุดอยู่ราวๆ 70% นะครับ อยู่ราวๆ 70% นะครับในกลุ่มนี้ก็คือมีราศี เมถุนราศีสิงห์ พิจิกและราศีกุมนะครับราศีเมถุนนะครับราศีสิงห์ราศีพิจิกและราศีกุมนะครับจะอยู่ราวๆ 70% นะครับแต่ในกลุ่มนี้นะครับ จะโดดเด่นที่สุดและมีโอกาสมากที่สุดเลยนะครับหรือคือราศีพิจิกนั่นเองนะครับราศีพิจิกเนี่ยจะมีโอกาสมากที่สุดแต่จะเสริมในเรื่องของอย่างอื่นด้วยก็คือเรื่องของ การงานนะครับตอนนี้ถ้าคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน และคุณมั่นใจในการที่จะลุยงานให้ต้นเดือนที่จะถึงเนี้ยให้คุณทำอย่างเต็มที่แต่คุณต้องพกความมั่นใจไปด้วยและคุณจะประสบความสำเร็จนะครับแต่ต้องระวังเรื่องของอารมณ์บางอย่างเช่นคุณมีเรื่องความหงุดหงิดใจกับคนที่ชอบพูดจาเสียดสีคุณคุณอย่าเอาคำพูดเขามา คิดแล้วก็ มาเกิดโทสะจะทำให้คุณเกิดความใจร้อนและเกิดทำให้คุณเสียงานได้ แต่ถ้าเกิดคุณไม่ไปใส่ใจคุณมองเป้าหมายที่ชัดเจนไปเลยนะครับแล้วช่วงต้นเดือนขอให้คุณมุ่งมั่นในการไปให้ดีเดี๋ยวคุณจะประสบความสำเร็จไม่เช่นนั้นก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งคุณก็จะได้เรื่องของคนที่มีความสามารถมาช่วยเหลือ แนวทางในการดำเนินชีวิตคุณด้วยก็ได้นะครับถ้าเกิดคนไหนกำลังว่างงานอยู่ในช่วงของต้นเดือนมีโอกาสจะได้งานด้วยเช่นกันนะครับแล้วก็มีโอกาสถูกหวยเลยเบอร์ด้วยนะครับแล้ววิธีเสริมดวงในกลุ่มนี้ ให้ไปหาเทพเกี่ยวกับ เทพกวนอูนะครับเทพสามตา เทพที่เกี่ยวกับนักรบต่างๆนะครับจะทำให้คุณจะผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดีอันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะครับ คุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจะเป็นเกี่ยวกับดาวนักรบทั้งหลายนะครับ คือให้คุณไปไหว้เทพนักรบต่างๆและคุณจะผ่านพ้นวิกฤตการณ์ในครั้งนี้ไปได้ด้วยดีนะครับ ในกลุ่มนี้จะมีโอกาสมากที่สุดก็คือราศีพิจิกนะครับต้องบอกไว้ก่อนนะฮะทั้งนี้ทั้งนั้นเป็นเรื่องของความเชื่อนะครับและดวงชะตาเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเป็นแค่องค์ประกอบ 10% ของชีวิตเรานะครับทั้งหมดขึ้นอยู่กับตัวเราถ้าเรากระทำดีย่อมได้ดีคิดดีทำดีย่อมได้ดีเสมอนะครับตรงนี้นะครับผมก็พยากรณ์ครบทุกกลุ่มครบทุกราศีแล้วนะครับเอาไว้โอกาสหน้านะครับผมจะกลับมาไลฟ์พยากรณ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดหวังสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนานะครับขอทุกท่านจงโชคดีนะครับผมขอจบการพยากรณ์ณ ตรงนี้นะครับแล้วไว้โอกาสหน้าผมจะมาไลฟ์ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับครับสวัสดีครับ